ได้ยินว่าเจ๊อีฝันบ่ค่ะ
แม่น
ฝันว่าจังไดค่ะ
มียายกับหลานอยู่เมืองลับแลไปหา
ไปหาอยู่บ้าน
แม่น
เพิ่นว่าจังไดจ้า
เพิ่นบอกว่าเจ็ดห้าสามเด้อล่ะซื้อเอาโอ้ยหนูบ่มีเงินดอกยายหนูอั่นบ่มีเงินซื้อคันบ่มีเงินซื้อก็บอกทีมงานแหน่ขอขอบุญกุศลนำเพิ่นแหน่เด้อให้มาเฮ็ดบุญ
ตัวใดที่เพิ่นบอก
เจ็ดห้าสาม
ตัวเดียว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นเป็นนี่ยังไงค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ
เมืองลับแล
ปากทางเมืองลับแลค่ะ
ปากทางเมืองลับแล
อ๋อนี่บอกเป็นทางเขาบอก
จ้าอันนี้ของตา ตากับกับหลานกับยายกับหลาน
เจอีฝันแม่นนะคะ ว่าจังไดก็เจ๊
จ้ะ
มองนี่คือมองใดน้องค่ะ
เมืองลับแล
เมืองลับแล
จ้ะ
ไปพี่ปะย่างไปต้นคุณปะมันไกลโฮม
เอาคือมีเลขแปด
ไป ฮะ
ฮะ เห็นเลข
เอาเห็นเลขแล้วบ่
มีเลขแปด
เจอีเห็นเลข เห็นตัวใดค่ะ
คือมีเลข
เขาโฮมกันบ่ค่ะเจ๊อี
หอน
พี่
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวมาขอถามขอเว้าน้ำก่อน
ค่ะพี่น้องนะคะ เจอีฝันแม่นเนาะ
เดี๋ยวมาเขาโฮมก่อนเนาะอ๋อนี่บอกที่เพิ่นว่าเป็นปากทางบ่เนี่ยค่ะ
จ้า
เป็นเมืองลับแลเต้
ปากทางเมืองลับแล
มองนี่ปากทางเมืองลับแลพี่น้องเพิ่นว่า
ได้
มาทางพี่เจมัน
มานั่งมานั่งรถเจมามานั่งเว้าบ้านนี้
แสงมันย้อน แสงมันย้อนบ่แม่นหยังดอกคือว่าเฮาถ่ายไปมันบ่ชัดนะคะท่านผู้ชม
ลงโคตรจัดนี่นั่งลงขัง
ยืนก็ได้
เพิ่นยืนก็ได้เจ
อีหยัง
นั่งซะ
นั่งซะ
นางจ้ะเจ้านางแล้วติ
คอยนั่งแล้ว
เอาบ่
คนนั่งละติ
ข่อยคือบ่ทันได้นางพี่น้องให้ข่อยนางนำบ่
คอยมืดตัวนี้ไหม
เมื่อทางนี่
เอาหันหน้ามาพี่เด้อเจเด้อ
โอ้ยคอยมืด
เพราะว่ามันมืดเดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่เห็นว่าเป็นผู้ใดเนาะ
เราฝันดีดิ
โอ้ย
ว่า
เจอีอ่ะอืมแต่ถ้าเรามาเราฝันดี
เนี่ย เจ้าจะไปไกลเจเจ้ามายับมาพี่
มานั่งนี่เจ๊
เออหมองแจ้งแจงนี่ล่ะเอามีมีหมดอยู่ติ
หมดกัน หมดบ่ เราบอกแต่เรานั่งนั่งคุยหมดเองเอานั่งลง
ไม่
โอหมดอีหลี
หมดอีหลีเนี่ยหนูบ่ได้ตัวเลย
เอากระยับไปมองนั่นสนะ
โอ้ย
โอ้ยหมดหมดหมด
หมดกระสร้างมันยาก็อย่ากัดลูกหลานเด้อ
เอา เอา
ลูกหลาน
ยับเข้าอีกเจ๊ไปนะ
ยับไปอีกบ่
อืมยับไปนะ
โอ้หมดกัดขาพี่น้องโอ้ย
พี่
หมดกระขาพี่น้อง
ตายแล้ว ให้จังไดบานนี่
นั่งโฮมคอย
วน
โอ้โอ้ย
บนกับไข่เนาะ
ห้องคอยกับใคร
โอ้โอ้โอ้ย
วน
เฮ็ดจังไดละบานนี่หมดได้นี่ตัวใหญ่ดิ
โอ้นี่นี่ละ
นั่น
น้ำยานี่ละ
เสียงหยังบานนี่นั่น
เสียง
เสียงหยัง
เอาเสียงเพิ่นมารับ
นั่น เอามองนี่บ่
อันนี้ละ
ตรงนี้ละ
อึ๊บ อ้าย
หมดกับกัดตีน
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
มาหอดมาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ทักทายนะคะใครเข้ามาก็
มาเว้าอยู่ปากทางเมืองลับแลแม่นบ่ค่ะ
เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะเออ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 
หมดกัด
ทั้งหลายโตแท้
พี่น้องหมดกัดเจ
บ่หลายจังไดเบิ่งแหน่พุ่น
พุ่น
โอ้ย
เอากันมานั่งขวยหมดเนาะไปไปนั่งหมองอื่นไป
ฮะ
พุ่นมองแดดพุ่นแจ้งชัดดีแต่ว่ากะ
เฮ็ดจะได้เนี่ย
อยากมานั่งอยู่ปากทาง
มันฮ้อนละ
ยับไปพุ่นบ่
เข้าเออ
เอาหมองอื่นลุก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 
ไม่
โอ้ไป
เพิ่นไตเขาในส่งในอยู่ยากเด้นี่ โอ้ยตายพี่น้องขออนุญาตใหญ่สักก่อนพี่น้อง
คือคักเราละ คือคักเราละตู้ไข่พี่น้อง
โอ้ยถือ พี่น้อง สวัสดีอีกรอบนะคะเมื่อกี้มดกัดยายมอง
ง่ายมองว่ะ
หมด
อ่ะ
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อนะคะ
อ่ะเจอีเนาะค่ะ
วันนี้ ค่ะ อมนตการถามเพิ่นดู
อ่า สถานที่แห่งนี้นี่เป็นอีหยังก่อจ้า
สถานที่ตรงนี้มันเป็นบ้านเก่าแล้วก็เป็นเมืองลับแล ของตาของยาย
ที่อยู่ทางหลังอันเจอีนี่เป็น
ประตูทางเข้าค่ะ
ประตูทางเขาเมืองลับแลบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้นี่ได้อพี่น้องพามานั่งอยู่หน้าประตูทางเขาเมืองลับแลเลย นะคะอ่ะเป็นต้น
ต้นม่วงไง
สามต้นแม่นบ่ค่ะ
จ้า
แต่ว่า มี เพิ่นบอกว่า มีผู้ใดแน่ก็จาน
ของยายตาก็ก็หลาน
อืม
หลานอยู่ตรงกลาง
สิมีตามียายแล้วก็มีหลาน
มัน มันมีบ้านหลังนึงอยู่นี่
อืมเพิ่นว่าบ่ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าเห็นว่าเจ๊อีนี่ฝันติค่ะ
แม่น
ฝันว่าจังใดค่ะ
เป็นเลขเจ็ดห้าสาม
เอ้า
ในความฝัน
ในความฝัน
ฝันว่า
เห็น
จังใดเพิ่นไปแบบใดไปหาตอนใดไปแนวใด
โอ้ ฝันเห็นเพิ่นใส่สุดไทยไปหา บอกอีหลา แม่มาบอกโตอยากได้บุญนำ
เพิ่นว่า
บ่ได้บ่มีงานโดนแล้ว
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าขอส่วนบุญนำแน่ได้บุญกุศลนำบ่มีงานอยากขอ
อ่า
เพิ่นไปหาน่ะ
จ้า
บัดนี้เพิ่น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 ขอบุญนำแล้วเพิ่นเพิ่นบอกว่าจังใด
เพิ่นว่าให้ ซื้อเด้อเจ็ดห้าสาม
เอออืม
ไปเข้าฝันนี่เพิ่นไปแตะหลายมื้อไปจ้ะ
ไปก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้าสิเฮ็ดบุญ
แม่นก่อนหน้าสิเฮ็ดบุญ
อืม คือว่าเพิ่นบอกว่าขอบุญนำ
จ้า
เจ็ดห้าสามเพิ่นใส่สุดหยังไปหา
ใส่สูทไทยโบราณ
ใส่สุดไทยโบราณ
ไปนี่จักคนที่ไป
ไป มียายกับหลาน
ไปสองคนยายกับหลาน
จ้ะ
ตาบ่ได้ไป
ตาบ่ได้ไปตาอยู่เรือน
บ่ค่ะ แสดงว่าตาเฝ้าเฮียนบ่
จ้า
อืม
เจ็ดห้าสามเม็ดเดียวบ่เจอี
แม่นจ้ะ
อืม
ยายบ่จ้าเป็นคนบอกหรือว่าหลาน
ยายบอก
ยายไปหาแต่ว่าหลานนี่พาไปหลานนี่
ให้ แม่
หลานเพิ่นใหญ่ไปค่ะ
หลานน้อยน้อยหนึ่ง
อืมผู้หญิงหรือผู้ชาย
ประมาณสามสี่ เป็นผู้หญิง
อืมที่ไปนำเพิ่น
จ้า
เพิ่นก็ไปหาแม่เลยในฝันน่ะ
แม่น
เพิ่นกับเพิ่นไปเว้าว่าจั่งใดก็ตา
เพิ่นว่าขอบุญนำแหน่อยากได้บุญบ่มีบุญบ่มีงานโดนแล้วว่าซั้น
อืม
ก่อนหน้านั้นก็ว่ามีสิบล้อเต็ม เต็มอาญะอยู่ เต็มลาน
แล้วฝันบ่ฝันบ่
แม่นแม่นเต็มลานวัด ลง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 กินข้าวว่าซั้นไปกินข้าวว่าซั้นหิวข้าวมาขับรถหกล้อแล้วหิวข้าวว่าซั้นก็เลย เอ้า รถสิบล้ออิหยังคือมาเต็มลานวัดว่าซั้น
ในฝัน
จ้า
ฝันก่อนหน้านี้
แม่นบ่
ดนไปค่ะ
ก้อนบุญ
ก่อนบุญอีกมื้อหนึ่ง
อืม
ก่อนบุญอีกมื้อหนึ่ง
ก้อนที่สิเฮาสิเป็นบุญ
ก่อนสิเอาปั้นทรงไทยมา
มื้อใดบุญ
วันที่เจ็ดเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ฝันว่ารถสิบล้อมาจอดกินข้าวอยู่วัด แล้วก็ค่อยมาฝันว่าย่าไปนำไปหา
แม่นค่ะ ให้เลขซื้อเอาเด้อล่ะว่าซั้นขอเลขนำแหน่อยากให้โตโตคือทุกข์แท้ว่าซั้น
ค่ะ
อืม
เลี้ยงลูกผู้เดียว
เพิ่นว่า
ปาน
จ้า
ปานเพิ่นรู้เนาะ
จ้า
เลี้ยงลูกผู้เดียวอีหลีอยู่บ่ค่ะ
แม่น เลี้ยงลูกสาวส่งเรียน
อืม ค่ะ
เพิ่นมีโตนเพิ่นก็เลยไปหา
เพิ่นก็ไปบอกคล้ายๆว่าเพิ่นก็ไปขอบุญนำ
จ้า
คันได้โชคได้ลาภเพิ่นก็อยากให้เฮ็ดบุญหาเพิ่นนำจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่น แม่นจ้า
เพิ่นก็เอาแนวทางโชคลาภไปให้สามตัวแล้วก็ขอส่วนบุญ
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ
เจ๊อีเคยฝันลักษณะแบบนี้บ่ค่ะ เคยได้โชคแบบนี้บ่
บ่
อืม
แสดงว่าฝันเที่ยแรก
แสดงว่า ฝันครั้งแรก แปลกใจบ่
บ่แปลกอยู่ซื่อซื่อก็เลยว่า
อ๋อ
เอ้า ย่าอิหยังคือมาหาจั่งซี้ บ่หลานบ่มีเงินซื้อดอกย่าว่าซั้น หลานบ่มีเงินส่งลูกเรียนอยู่ บ่เป็นหยังเดะอีหล่าบอกกัน
อืม
ทีมงานเพิ่นก็ได้ดอกว่าซั้น
เพิ่นว่า
จ้า
อืม ปานเพิ่นรู้ว่าเราสิมาถ่ายเนาะ
อืม
บอกทีมงานเพิ่นก็ได้ ขอส่วนบุญนำเพิ่นก็ได้ดอกหล่าว่าซั้น
เพิ่นเว้าจั่งซี้เลยบ่ค่ะ
แม่น
ขนลุกขนาดบ่รู้เดะนี่
อืม เว้าปานเราสิรู้ว่าเราสิมาเนาะ
อือเพราะว่า
<laughs> ก็สั่น
เราก็บ่รู้เดะ
เราก็บ่ได้มาโดนแล้วเดะ
อืม
ใช่เราไม่รู้แล้วก็ไม่รู้จักเจ๊อีด้วยค่ะ
บอก
แม่นค่ะ
บอกทีมงานเพิ่นนำ
เนาะ
เรา
แหน่
สอนสู่ข่อยฟังข่อยก็ยังว่าข่อยจนขนชิงลุกเราสอนจังซี่ล่ะเราสอนสู่ข่อยฟัง
อืม แสดงว่าเจ๊อีเบิ่งลักษณะเลาสิเป็นคนซื่อแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีเซนส์หรือเปล่า
เราเป็นคนซื่อหลอนเราเป็นคนซื่อคนตรง
ค่ะ สรุปได้สามตัว ถ้าได้ได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นได้นี่
ใส่บาตรก็ได้นี่มาวัดนี่ก็ได้นะ
ค่ะ
มาวัดนี้ก็ได้เพิ่นขอมาวัดนี้ก็ได้
อ๋ออันนี้คืออยู่หลังวัดเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
จ้า
อยู่วัด
อยู่วัดเลยคันมาก็มาเฮ็ดบุญอยู่นี่ล่ะว่า
ของวัด
ค่ะ
ซั่นให้ลูก
ยายกับตาเพิ่นก็เข้าไปหาหลวงปู่ดู
เขาไปหาหลวงปู่ดูอยู่บ่เว้ากับพระดอกเว้ากับพรหม
อ๋อผม
อ๋อเพิ่นว่า
<laughs> จ้าเว้ากับพรหมพระเว้ายากว่าซั่น
ค่ะ
เว้ากับพระพระเว้ายาก
<laughs>
เพิ่นบอกเพิ่นไปบอกพระว่าพระเว้ายากบ่เว้าดอกกับพระ
โอ้เจ็บค่ะ ค่ะ
ไปให้แต่พระว่าซั่น
ถ้าเว้ากับพรหม
<laughs> เว้ากับพรหม
นี่พรหม
อืมเพราะว่าคือเรื่องเรื่องแบบนี้เพิ่น
อ่ะเป็นความฝันของเจอีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เรื่องแบบนี้เพิ่นอาจจะเนาะพาเพิ่นกับปฏิบัติธรรมเพิ่นอาจจะ
จ้า
แมน
บ่ยุ่งทางนี้
จ้าจ้า
แมนจ้ะเพิ่นบ่ยุ่ง
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเว้ากับทางพรหม
ทางพรหม
แม่น
อ่ะ
ก็เลยขอบุญนำพรหม
ค่ะ แต่ว่าสำหรับเจอีนี่ เพิ่นไปหาไปบอก เพิ่นไปขอส่วนบุญ แล้วก็ให้แนวทางโชคลาภมาตัวใดก็จ้า
เจ็ดห้าสาม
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 ขอให้เขาเด้อเจอีเอ้ย
เจ็ดห้าสาม
ของเมืองลับแลเนาะ
จ้า
ตอนนี้เขาก็มานั่งมาเบา
โอ้ย
ให้ย่าได้ยินนำ
อยู่ประตูเมืองเลยแม่นบ่คะมื้อนี้
แม่
แม่นนี่ล่ะประตู
ประตูเมืองลับแล
เพิ่นก็ว่ามันบ่มีบุญมีงานโดนแล้วติจ้า
จ้าบ่มีงานโดนแล้ว ขอบุญนำแหน่อยากได้บุญนำบอกทีมงานเพิ่นนำแหน่
บู๊
ล่ะ
ยฟังเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ดีใจหลายว่าซั่นบุญแล้วแล้ว
ขอให้สามตัวแตกเนาะค่ะเนาะ
เจอีเราเป็นคนเว้าหน่อยพี่น้องเราเว้าซ้ำนี่ล่ะ เน้นๆเอาโลด
ฝากถึง เอฟ ซี นะเจ้
เอา
เพราะว่า เอฟ ซี เขามาแล้วเพิ่นก็ได้ฟังแล้วอวยพรให้ เอฟ ซี นะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตาม
เจ็ดห้าสาม
เจ็ด
เม็ดเดียว
สาม
ตัดเหล่นพร้อมเนาะ
ตัดตัดล่างตัดบนนำ
ค่ะ
ตัดสองตัว
จ้า
เพิ่นให้มาสามโตนะคะ โคโลเนาะเฮาก็อย่าลืมตัดเลนแม่นบ่เจ้
จ้า จ้า
ค่ะคันอยากมีโชคให้ตัดเลนแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เจ็ดห้าสามก็จะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าสามสามห้าเจ็ดสามสามเจ็ดเนาะเจ๊เนาะ
เอาง่ายง่ายขึ้น
อันยก
เออง่ายขึ้น เออ
ยกขึ้น
เอาพี่น้องเอาเด้อโอ้เอาใส่หน้าเอิกซะเถอะ
สูงโคน
มันได้หน้าเอิกเจ้านี่แหม่เออนั่นล่ะเออให้พี่น้องเพิ่นเห็นชัดๆเอาแคปหน้าจอนะจ๊ะนะจ๊ะ
เอาจังสี่ว่าเจตุ
เออ
ชัดไปพี่น้อง
ชัดบ่พี่น้อง อืม
ตัวใดผู้ใดเห็นตัวใดลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อเจตูเห็นตัวใด
เจ็ดห้าสามจ้า
อ่ะ แคปหน้าจอพี่น้อง
ขนาด เอฟ ซี บ่รู้จักกันยังรู้จักได้เข้ามาเที่ยแรก
ค่ะ
โอ้จนเพิ่นว่าบอกทีมงานเพิ่นก็ได้ติ
อืม
โอ้ขนลุกเลยเนาะค่ะ
เพิ่นกำลังสิเปิดแล้วเดิเนาะคันซั่นเฮาบ่ได้เข้ามาเดิเนาะ
เพิ่นสิเปิดประตูเมืองมาค่ะ
เมืองลับแลจะเอาเข้าไปก่อนหมู่เด้อ
อืมก็ละ
อ่ะ เอฟ ซีสุกๆมันๆสุโขสุขคนนะคะท่านผู้ชม
เอาละเจตู อ่ะ
เป็นตัวเลขแนวทางของเจ๊อีนะคะท่านผู้ชม
อ่ะขอบคุณเจอีหลายๆด้วยจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ